สวัสดีครับ วันนี้จะมาหมักหมูแดงนะครับ หมักหมูแดงนะครับ เพื่อที่จะทำ หมูแดงต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหมูแดง ไส้ซาลาเปานะครับ จะต้องทำหมูแดงก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะไปทำไส้ซาลาเปาหรือข้าวหมูแดงหรือหมูแดงผัดกะเพราอะไรก็แล้วแต่นะครับ นี่เรามาทำหมูแดงก่อนนะครับ เราจะใช้หมู สันนอกนะครับ หมูแดงนะครับ ต้องใช้หมูที่ติดมันนะครับ มันถึงจะอร่อยนะครับ มันจะไม่แข็งนะครับ หมูที่ติดมันนะครับ จะเอาหมูสามชั้นก็ได้นะครับ แต่ต้องเอามันออกนะครับ นะครับ เราต้องใช้หมูที่ติดมันนะครับทำหมูแดงนะครับทำเป็นเส้นๆอย่างนี้นะครับ วันนี้จะทำประมาณห้ากิโลนะครับ ทำไส้ซาลาเปาก็ใช้ตัวนี้นะครับ เราต้องทำตัวนี้เป็นก่อนนะครับ ก็จะมีกระเทียมนะครับ กระเทียมนะครับก็ใส่ ประมาณกะประมาณนั้นนะครับ แล้วก็จะมีรากผักชีนะครับ พริกไทย พริกไทยดำนะครับ หรือพริกไทยขาวหรือพริกไทยป่นก็ได้นะครับ นะครับ น้ำตาลนะครับ หมูแดงเรา หมูแดงนะครับ จะออกหวานนำนะครับ นะครับ ซีอิ๊วขาวนะครับ ซีอิ๊วขาวกับน้ำมันหอยนะครับ ไม่ต้องเยอะมากนะครับ นะครับซีอิ๊วขาวน้ำมันหอยนะครับ แล้วก็ผงผงหมูแดงนะครับ ผงหมักหมูแดงนะครับ ห่อหนึ่งเลยนะครับ ประมาณสักสี่ห้ากิโลก็ใช้ประมาณห่อหนึ่งอย่างนี้นะครับ แล้วก็ตามด้วย ผงพะโล้นะครับ ผงพะโล้ก็ นะครับ ประมาณช้อนสองช้อนก็แล้วแต่นะครับ ของเราเยอะน้อยนะครับ แล้วก็นมสดนะครับ อาจจะเป็นนมคาร์เนชั่นอะไรอย่างนี้นะครับ นมสดหรือนมคาร์เนชั่นก็ได้นะครับ นะครับ ตามด้วยสีนะครับ สีแดงหรือสีแสดนะครับ บ้านบ้านเราใช้สีแสดนะครับ สีผสมอาหารนะครับ สีแสดนะครับ สีแสดนะครับ นะครับ อันนี้นะครับ มาต่อนะครับ หมักหมูแดงนะครับ เราจะหมักไว้ประมาณสัก ห้าชั่วโมงนะครับ เราก็ไปอบได้นะครับ ไปอบหรือไปย่างนะครับ ถ้าเกิดเราไม่มีเตาอบก็ไม่ต้องกลัวนะครับ เราจะย่างหรือจะเราจะไปกริลในเตา กริลหรือว่าในกระทะเรียบร่อนก็ได้นะครับ นี่นะครับกระทะ เราจะไป กริลในกระทะอย่างนี้ก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นเราจะต้องเตาอบนะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ เราต้องหมักหมูแดงก่อนนะครับ เราต้องทำหมูแดง ก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะทำไส้ซาลาเปานะครับ ก่อนที่เราจะทำแป้งซาลาเปานะครับ เราต้องทำ หมักหมูแดงก่อนนะครับ ต้องหมักหมูแดงให้ได้ก่อนนะครับ อย่าใส่น้ำมันหอยกับซีอิ๊วขาวเยอะนะครับ เพราะว่าผงหมักหมูแดงมันจะมีเกลืออยู่แล้วนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเราต้องการสีแดงมากเราก็ใส่ไปนะครับ อืมแล้วแต่เรานะครับเราต้องการสีแดงขนาดไหนนะครับ ถ้าเราต้องการ สีแดงมากเราก็เพิ่มสีเข้าไปนะครับ มาใส่สีแสดนะครับ ใส่สีแสดนะครับ จะสวยนะครับหมูแดง นะครับ เราจะหมักไว้อย่างนี้คืนหนึ่งก็ได้นะครับ หรือจะสี่ชั่วโมงห้าชั่วโมงก็ได้นะครับ เราต้องหมักไว้อย่างนี้นะ เพื่อจะให้หมู เข้าเครื่องนะครับ ถ้าเรามาทำ ไส้ซาลาเปานะครับ เราก็ต้องหั่นลูกเต๋าลูกเต๋านะครับ เดี๋ยวเราจะทำให้ดูตอนต่อไปนะครับ นี่คือวิธีทำวิธีหมักหมูแดงนะครับ เราจะไปทำขายข้าวหมูแดง หมูแดงคะน้าหรือหมูแดงผัดกะเพราหรือหมูแดงอะไรก็ได้ครับทำได้ทุกอย่างครับ นี่นะครับ เมื่อเราหมักได้แล้วเราก็ กำลังอบหมูแดงนะครับ หมูแดงนะครับ เอาไว้สำหรับทำไส้ซาลาเปาข้าวหมูแดงนะครับ แล้วก็หมูแดงต่างๆนะครับ เดี๋ยวจะย่างให้ดูด้วยนะครับ ถ้าอบก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าอบเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ นี่คืออบนะครับ